พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ พร้อมไม่พร้อมไม่รู้
พร้อมค่ะ แต่ชุดพร้อมมาก
พร้อมค่ะ
นั้น มาเลย เทรลไม่เหมือนเดิมเลย เป็นยังไงบ้างคะเทรลครั้งแรก
แต่ก็สู้นะคะ ไอ้ยา
หนูมาจากไหน
ไอ้ยาจะเป็นผู้นำเหรอ ไอ้ยาเป็นผู้นำใช่ไหม ไอ้ยา ครับพี่เป็นแค่ขอนไม้
พักเบรกกันเหรอ
ทางไหนดีเขาไปเหรอคะดูเส้นทางเลยค่ะ
มีความทุลักทุเล ไม่ต้องไปด้วยกัน ลากไม้ตรงนี้อีก หนูคน
สั่นแล้ว
เดินกันต่อ
ขาสั่นมาก เจอเลยทุกคน
ใครขาสั่นนะ